เอาเลยวะ เอาเลยแห้งเอาอีเลน
เอาเลย
เอาบอกวืบสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับฉายา เซลโอเล่นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับรถไถนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องไถกลบฟางนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับ2รุ่นนะครับ L32 กับ L4018 นะครับ SP นะครับ ว่า รถแต่ละคันดาวเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้จะเป็น L32 นะครับ โปรโมชั่นสุดสวยนะครับตอนนี้นะครับฟรีดาวครับ ย้ำอีกครั้งนะครับฟังไม่ผิดนะครับฟรีดาวนะครับ ผ่อนสูงสุดถึง7ปีนะครับ7ปีไปเลยนะครับผ่อนสบายๆหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ไถกลบฟางกันได้นะครับผมเนาะ รุ่นรถก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นรถใหม่นะครับผมเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะครับ ผ่อน7ปีนะครับ เป็นรถที่เหมาะสมกับการทำนามากนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็น L4018 นะครับ L4018 โปรโมชั่นณปัจจุบันนะครับเดือนพฤศจิกายน 63 นะครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวเหมือนกันนะครับเพื่อให้ลูกค้าประหยัดงบประมาณในการใช้จ่ายนะครับฟรีดาวนะครับผ่อนสูงสุด7ปีนะครับฟังไม่ผิดครับ7ปีนะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องค่างวดเดี๋ยวเราค่อยโทรมาถามตามเบอร์โทร เดี๋ยวผมจะลดดิกไปให้ข้างล่างนะครับผม นะครับรอบๆรถนะครับตัวนี้จะมี front guard นะครับ ตัวบัง งาไม้ครับไฟมันถือว่าติดต่ำไฟตาแตก นะครับ แล้วก็ตอนนี้จะรองรับน้ำมัน B20 นะครับ รองรับน้ำมัน B20 นะครับอนาคตข้างหน้าเผื่อดีเซลแพงมากก็ใช้ B20 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น L32 หรือ L40 นะครับ สามารถโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061 นะครับ 019 7771 อีกทีนะครับ 061 019 7771 นะครับโอเล่นะครับหรือจะ ทักไลน์มาตามเบอร์โทรเลยก็ได้ครับหรือตามลิงก์ไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับข้างล่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ แค่นี้ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ